เอาถอยครับถอยเลยไปนิดนึงครับ เป็นบ่อจอใหม่อยู่ที่สตอนนะครับอยู่ที่สตอนตำบลสตอน อำเภอสอยดาวนะครับ วันนี้เรามาติดปั๊ม AC/DC Lebento 1,100 วัตต์ใช้แผงทั้งหมด 6 แผงเป็นแผง mono half cell 445 วัตต์นะครับ บ่อนี้น้ำน้อยนะครับข้อมูลจากช่างเจาะบอกน้ำมีแค่2คิวเองแล้วก็หย่อนไปลึกถึงประมาณ เกือบ60 เมตรนะครับเจาะไว้60นะครับเจาะไว้60ปั๊ม submerse ตัวนี้เป็นปั๊ม AC/DC Lebento นะครับสเปคของเขาก็คือบ่อ 4 น้ำ 12 คิวลึก 75 เมตรนะครับ 1,100 วัตต์หรือว่าแรงครึ่ง ใช้แผง mono half cell 445 วัตต์จำนวน 6 แผงด้วยกันนะครับ ขณะนี้เป็นขั้นตอนของการเตรียมปั๊มเตรียมที่จะหย่อนปั๊มแล้วครับ
ไอ้ของ ยี่ปุ๊กนี่เขายกนะเขายกล่องเนี่ย
ครับ ใช้ท่อขนาด นิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งจำนวน 14 ท่อนด้วยกันนะครับ
ของเขาไม่ตายอ่ะ ที่ยกล่องอ่ะ
บ่อนี้เจาะไว้ลึก 60 เมตรนะครับ
ไม่เหมือนทั้งอำเภอมะการ
ครับทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับจะเป็นการทดสอบมาดูน้ำแรกกันนะครับดูน้ำแรกว่าเป็นอย่างไรนะครับ ปั๊มตัวนี้คือ AC/DC Lebento 1,100 วัตต์นะครับ สเปคของเขาคือน้ำ12 คิวมาแล้วครับน้ำแรกมาแล้วครับ ความแรงใช้ได้ถูกใจแต่ข้อมูลบ่อบอกว่าน้ำตัวบ่อนี้มีน้ำแค่2คิว เราประมาณการไว้ว่าจะใช้เวลาไม่มากน้ำจะเริ่มลดลงนะครับบ่อนี้เจาะมาประมาณ 2-3 วันน้ำในบ่อยังมีเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าใช้ยาวๆได้4 วัน 5 วันผ่านไปแล้วปัญหาน่า จะไม่มีเรื่องน้ำขาดนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดถือว่าประทับใจประทับใจตอนนี้พี่อยู่ใกล้ๆยิ้มแล้วครับเนี่ยถ้าน้ำอย่างนี้ดีใจแน่ๆนะครับ ปัญหาถ้าน้ำลดลงเนี่ยน้ำลดลงจากตรงนี้เนี่ยนะแสดงว่าไม่ใช่ปัญหาที่ปั๊มแล้วครับน่าจะเป็นปัญหาที่บ่อนะเพราะข้อมูลของคนเจาะบอกว่าน้ำมีแค่2คิวเท่านั้นเองน้ำน้อยครับน้ำน้อย เจาะลึก60 เมตรเราหย่อนท่อลงไป58 เมตรนะครับ58 เมตรใช้ท่อนิ้วครึ่งใช้แผง mono half cell 445 วัตต์ของรองจินะครับของรองจิ น้ำออกสวยๆนะครับน้ำออกสวยๆตอนนี้ เป็นไงบ้างพี่บ่อนี้เป็นไงบ้าง
ดีมากครับ
ดีมาก น้ำแรง
ครับ
เปิดต่อเนื่องมายาวแล้วเนี่ยเกือบชั่วโมงแล้วยังไหลแรงอยู่เลยเนาะ
เกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับ
จริงๆกังวลว่าตอนแรกน้ำน่าจะมีประมาณ 2-3 คิวไม่ใช่แล้ว
ครับ
บ่อนี้เนี่ยจริงๆแล้วน่าจะ อย่างน้อยก็8 คิวแหละ
ครับ
5-6 คิวขึ้นไปแน่ๆแน่ๆเลยเนาะ
ครับ ครับ
ครับนะไหลต่อเนื่องยังไม่มีแผ่วเลยแต่ทางที่ดีก็ลองยาวๆเนาะลองยาวๆนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเปิด
ใช้ได้เลยเนาะพี่เนาะ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
เดี๋ยวจะเจาะอีกหลายบ่อใช่ไหม
ครับผม
กี่บ่อดีอะ
ว่าจะเอาอีกสัก2-3 บ่อนะ
อ๋อ 2-3 บ่อ
ครับ
ครับผมโอเคขอบคุณมากเลยครับ
เรียกใช้บริการช่างบูมเหมือนเดิมครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ